สวัสดีครับมโนกนกกครับ วันนี้สาธิตวิธีการทำน้ำพริกดำฮะมีคนถามเยอะ เมื่อวานไปซื้อผักเขาก็ถามไหมคะอันนี้คือน้ำผักฮะมันต้องมีน้ำผักด้วยนะฮะ ส่วนผสมก็มีน้ำผักหนึ่งแล้วก็ ผักชีครับ แล้วก็กระเทียม แล้วก็หอมแดงอันนี้เราก็จะปอกครับปอกเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปคั่วนะฮะ พอคั่วนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีขั้นตอนการต่อไปครับ พอเสร็จแล้วก็มาคั่วนะครับ คั่วให้หอมครับ เขาเรียก พริกดำครับน้ำพริกดำ ก็จะเป็นสูตรของคนเมืองเลยฮะคนเมืองเลยเขาทำกัน ผมก็ เพิ่งเคยได้กินมาไม่กี่ปีมานี้ฮะ พอดีคุณเมียเขาทำให้กิน ก็ต้องใส่ผักชีเยอะๆฮะจะได้หอม แล้วก็สำคัญก็คือพริกป่นฮะพริกป่นที่ว่าเขาคั่วแล้วแล้วก็ตำแล้วนะฮะพริกป่น เดี๋ยวคอยดูขั้นตอนการทำนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ครกครับ ใส่ครก แล้วก็ใส่ผักชีแล้วก็มีเกลือใส่เกลือ ใส่เกลือ ใช้อารมณ์ ใส่เกลือ ครับ อันนี้ส่วนผสมมันมีพริกแล้วก็มีรากผักชี แล้วก็ใส่ผักชีครับ ใส่ผักชี
หมดไหม
ใส่หมดเลยหมดเลย แล้วก็ใส่พริกครับ พริกป่นนะครับพริกป่น แล้วก็เติมเกลืออีกตามหน่อยนึงเนาะ สำคัญก็มีน้ำผักด้วย เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง ตำให้ เครื่องมันเข้ากันนะ ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำผักฮะ น้ำผัก น้ำผักนี่ก็สั่งจาก ชาวบ้าน ภูมิปัญญาชาวบ้านน้ำผักฮะไป search ดูเองครับว่าเขาทำกันยังไงน้ำผักนะฮะ search ดูเอง ใส่น้ำผักไป มีเกลือมีน้ำผักมี ผักชีมีพริกป่น หอมกระเทียมเผานะฮะ แล้วก็ตำ นี่คือสูตรก็เรียกว่าน้ำพริกดำฮะน้ำพริกดำครับ หากินยากครับของโบราณฮะของโบราณหากินยาก สูตรจากเมืองเลยครับผมไม่เห็นมีใครเขาทำขายไม่มี สูตรเมืองเลยอ่ะใส่น้ำผักลงไปอีกนะครับ รสชาติก็จะแบบ อธิบายไม่ถูกฮะ อร่อยมากใช้กินกับผักสดผักลวกฮะ ผักสดผักลวกหรือว่ากินกับปลาก็ได้ฮะปลาเผาหรือว่าปลานึ่งนะฮะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยว ให้ดูว่ามันจะรสชาติยังไงฮะ เติมน้ำปลาหน่อยครับเติมน้ำปลาหน่อย ก็รสชาติก็เริ่มอร่อยแล้ว พอเสร็จแล้วเขาก็จะเป็นอย่างนี้เป็นหนืดๆนะเป็นหนืดๆเหมือน หนืดๆมาก แห้งๆนะแห้งหนืดๆ เสร็จแล้วเนาะ ครับในที่สุดก็สำเร็จครับ เขาเรียกน้ำพริกดำนะน้ำพริกดำ นี่ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนผสมก็ เหมือน ที่นำเสนอไปนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กระปุกไว้ฮะแล้วก็ แช่ตู้เย็นไว้กินได้นานนะ บางทีผมทำนะกินได้เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย แช่ตู้เย็นไว้นะ จะรสชาติอร่อยมากกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะฮะแล้วก็กินกับผักสดหรือว่าผักนึ่งฮะ โอเคครับมีอะไรดีๆเก็บมาฝากครับมโหนกนกกครับน้ำพริกดำครับ